แม้หัวใจของฉันสลายเสียใจแค่ไหน
You are listening to DJ JR in the mix.
ทุกครั้งที่นึกถึง ทุกครั้งที่นึกถึง ทุกครั้งที่นึกถึง
ดีนะครับ FC ทุกท่านสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตร้าน คอมโก้นะครับสกูตเตอร์ไฟฟ้าเจนุช นะครับชั้นใต้ดินห้างเซียร์รังสิตนะครับ หลังจากไม่ได้มานานนะมี FC ถามหาเยอะ นะครับวันนี้เดี๋ยวมาเจอกับเจนุชนะครับ อยู่ชั้นใต้ดิน เจนุชสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
รบกวนติดไมค์นิดนึงครับ
มาไม่ได้ตั้งหลักอีกแล้ว
อ๋อไม่ได้ตั้งหลัก คือมันมี FC ถามหาเยอะก็เลยต้องมาอัปเดตหน่อย
ใช่ ลูกค้ามาเมื่อวานนี้กับเมื่อวานก่อนเนี้ยเขาก็บอกว่ามาตาม YouTube คุณพจน์อ่ะ
ใช่เขาถาม
พักนี้ไม่เห็นมาเลยพักนี้ไม่มาหรอคะ
ก็เลยมาอัปเดตนิดนึงวันนี้ ให้อัปเดตเกี่ยวกับ
จ้ะ
ทุกๆอย่างก็ได้
สินค้าที่มาใหม่เนาะ
ใช่ใช่ใช่
สินค้ามาใหม่ๆค่ะ
รวมทั้งมาใหม่แล้วก็มาเก่านะครับ
จ้ะมาใหม่มาใหม่
เจนุชติดไมค์นิดนึงก็ได้นะครับ
ได้ค่ะสักครู่ค่ะสักครู่นะ
ครับผม เนี่ยนะครับ ชั้นใต้ดินนะครับ ห้างเซียร์รังสิตนะครับ มีที่เดียวที่ละลานตาอยู่ตรงนี้นะ โอเคครับเจนุช
ค่ะ
ครับผมหลังจากไม่ได้มานานนะเจนุชนะ
ค่ะ ค่ะ
วันนี้มีอะไรใหม่ๆ มานำเสนอลูกค้ามาก
ใหม่เลยก็คือคิดว่านะคะ รุ่นที่ยังไม่เคยนำเสนอนะคะถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ
ครับ ครับผม
นี่
อ๋อ นี่เหรอ
ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์น้องใหม่ของที่ร้านนะคะก็คือจะเป็นแบรนด์ที่
อันนี้ ครับผม
มีเกรดขึ้นมานิดนึง ราคาอาจจะสูงกว่าพวกประมาณ พวกแม็กวันพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะจะสูงกว่าหน่อยนะคะ
ครับผม
เพราะด้วยความที่ว่าสเปคเขามอเตอร์ 3,500 วัตต์ค่ะ
มอเตอร์3,500 นะครับ
ค่ะ แล้วก็แบตตะกั่ว
อืม
32 แอมป์ค่ะ
ครับผม
ตัวนี้ก็คือจะสูงกว่าปกติ เพราะว่าถ้าปกติทั่วไปก็จะเป็น
อืม
3,000 วัตต์ แล้วก็ 3,000 วัตต์ แล้วก็แบตเตอรี่ 20 แอมป์แต่ตัวนี้
อืม
3,500 วัตต์ แบตเตอรี่ 32 แอมป์ค่ะ
ตัวนี้นะครับ
ค่ะ สวยค่ะสวยด้วยค่ะ
โอ้โห นี่ดูรูปทรงนะครับ ดูรูปทรง
สวย ไฟหน้าก็สวยนะคะ เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูค่ะ
เดี๋ยวเปิดไฟหน้าให้ดูนิดนึงครับเจนุช อ๋อตัวนี้มีฟังก์ชันไฟหน้าสวยนะครับ นี่ เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ
แป๊บนึงนะคะ
ตัวนี้นะ เป็นมอเตอร์ไซค์รูปทรงสวยงามเลยทีเดียวนะ ก็เป็นตัวใหม่ล่าสุดที่มาจาก มาอยู่ที่ร้านของเจนุชนะครับตัวนี้
กดปลดล็อก
โอ้โห
เดี๋ยวเปิดไฟเลยค่ะ
ไฟยังสวยเลย
สวยค่ะตัวนี้สวย
นี่ไฟยังสวยนะแล้วด้านหน้าก็จะมีไฟตรงนี้ด้วยนะครับ
สวยค่ะดีที่ไฟสูงไฟต่ำมีนะคะไฟสูงไฟต่ำ
อ๋อมีไฟสูงไฟต่ำ
คือจะให้ดูว่าหน้าเขาสวยค่ะ
ใช่ครับนี่
แล้วงานเขาแน่นหนาค่ะ
งานเนียนเลยนะ
งานแน่นหนา ใช่ค่ะเป็นงานเนียนงานแน่นหนาค่ะตัวนี้
งานเนียน ตัวนี้ยังไงเจ๊
เนี่ย
ตัวนี้ราคายังไงครับ
ราคา30,000 กว่าค่ะ
ครับผม
30,000 กว่านะคะทักมาได้ค่ะ
ครับ ทักมาได้มาสอบถามได้นะครับตัวนี้มาใหม่นะ
ค่ะ ราคาเขาก็จะสูงตามเกรดของสินค้าเนาะ
ผมว่าสวยมากเลยนะเดี๋ยว
เกรดมีระดับหน่อยอ่ะพูดง่ายๆเนาะ
ผมให้ลูกค้าดูรายละเอียดนี่
แน่นหนาดูดีมีระดับค่ะนี่ค่ะเปิดไฟเลี้ยวให้ดูนะคะ
ไม่ได้เป็นแบบกระป๋องกระแป๋งนะเนาะ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีเขาเรียกอะไรนะฟังก์ชันที่ประหยัดไฟค่ะ
ประหยัด
มีฟังก์ชันประหยัดไฟสามารถวิ่งได้เป็น100 กิโลต่อ1ชาร์จนะคะ
อืมอืมโอ
มีฟังก์ชันประหยัด้ไฟคือลูกค้าไม่ต้องขี่เร็วอะค่ะ50-60เนี่ยได้เป็น100 กิโลเลยค่ะ
อ๋อคือเราก็ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ตัวนี้ค่ะ ใช่ค่ะเพราะว่าถ้าเคี่ยนมันก็จะไม่ค่อยถึงแต่ว่าอย่างน้อยคือก็32
นี่นะครับ ครับผม
แอมป์เนาะถ้า 32 แอมป์เนี่ยดิสก็สวยนะคะ
ครับ เดี๋ยวให้
ดิสก็สวย
ลูก
งานสวยเลยค่ะ
ค้าชอบบอกว่าผมถ่ายไม่ละเอียดเลย <laughs> ดูไม่ทันบางที
นี่ค่ะมอเตอร์ค่ะเนี่ย 3,500 วัตต์นะคะเนี่ยตัวนี้72
โอ้
โวลต์ 3,500 วัตต์ตัวนี้จ้ะ
บางทีคุยกับเจ้าของร้านมากไปหน่อย
<laughs> ได้ค่ะ
เนี่ยครับตัวใหม่นะครับผมตัวนี้ประมาณ 30,000 กว่านะครับมีไฟหน้าไฟท้ายไฟสูงไฟต่ำสวยมากเลยนะ
จ้าตัวใหม่เป็นตัวใหม่ ค่ะ สวย งานสวย อันนี้มีหลายสีนะคะเดี๋ยวเวลานั้นสีก็จะมีเทาอ่อนเทาเข้มสีขาวสีครีมสี
งาน มี
น้ำทะเลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะมีหลายสีค่ะทักมาได้ค่ะทักมาถามได้เนาะ
ครับ ครับผม อันนี้ก็มีจัดส่งเหมือนเดิมใช่ไหมครับเจนุช
มีจัดส่งทั่วประเทศค่ะแต่ราคา
ครับผมนะ
30,000 อัพนะคะตัวนี้ต้องบอกก่อนเพราะว่างานแน่นหนา
ครับผมครับนะครับ ครับผม
แล้วมีของเล่นใหม่มาด้วยนี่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 ค่ะ
<laughs> ผมเห็นแวบๆ
นี่ของเล่นใหม่เดี๋ยวเราจะบอกของเล่นใหม่ไปเรื่อยๆนะคะเป็นตัวใหม่ๆมานะคะ
นี่ เออ ตัวใหม่ๆนะครับตัวนี้
เป็น ATV ไฟฟ้านะคะ ATV ไฟฟ้าค่ะ ATV แต่เป็น ATV ไฟฟ้านะคะเนี่ย
เพราะว่าส่วนมากจะเป็นยังไงครับตัวนี้เป็นน้ำมันเหรอหรือว่า
ตัวนี้ก็คือสมมติว่าลูกค้าบอกว่าฉันอยากได้3ล้อ4ล้อแต่ล้อใหญ่ๆเนี่ยค่ะ
อืม
ATV จะตอบโจทย์ค่ะเพราะลูกค้าบางคนน่ะเข้าไร่เข้านาเข้าสวนอย่างเงี้ยต้องเป็นล้อใหญ่ค่ะ
อ๋อ ต้องเป็นล้อใหญ่เหมือนเราเข้าในสวนในไร่อะไรอย่างเงี้ยนะ
สังเกตประเทศ ที่เขาเจริญแล้วพวกอเมริกาพวกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
บ้านไหนที่เป็นชาวนาเขาจะมี ATV นะคะบ้านไหนที่เป็นชาวนาชาวสวน
ครับผม อืม
เขาจะมี ATV กันค่ะ
เพื่อลุยเข้าไปในป่าในเขาได้นะ
ถ้าฟังใช่ทางฝั่งพวก ยุโรปอเมริกาค่ะเนี่ยค่ะ
นี่
ตัวนี้เป็น ATV ไฟฟ้านะคะ ไม่ใช่น้ำมันนะคะ กำลังมอเตอร์ 1,600 วัตต์ค่ะ
ครับผม
1,600 วัตต์ แบตเตอรี่ 20 แอมป์ค่ะ
ครับ
สามารถวิ่งได้ประมาณ 30-40 กิโลต่อ 1 ชาร์จนะคะ
ครับผม
นี่ค่ะ ของเล่นใหม่เรามีเยอะค่ะเดี๋ยวเวลาเทปมันจะยาวไปค่ะ
ของเล่นใหม่มีเยอะเลย <laughs>
<laughs> กลัวเดี๋ยวลูกค้าจะเบื่อก่อน เดี๋ยวจะดูไม่ครบนะคะ เดี๋ยวมาของเล่นใหม่ด้านนี้ก่อนค่ะ
เดี๋ยวทำเป็นหลายๆ EP ก็ได้เจ นะ
แล้วก็ลูกค้าที่ถามหาแบตเตอรี่ลิเธียมนะคะมาแล้วนะนี่
ครับผม
โซนนี้ทั้งโซนเลยนะคะ
ครับผม
ตั้งแต่ตัวนี้เลยนะคะไล่มาเลย
เดี๋ยวให้เจ้บอกคุณสมบัติแบตเตอรี่ลิเธียมหน่อยครับเจ
ไล่มาเลยค่ะไล่มาเลยนะคะ จนถึงตัวนี้เลย
ครับ อันนี้แบตเตอรี่ลิเธียมนะ
ถ้าแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ยค่ะ เนี่ยของเข้าแล้วนะคะ
ครับผม
หลังจากที่ตัวนี้ขาดไปนานมาก
อืม
ขาดไปประมาณ4 เดือนได้นะคะ ตัวนี้เป็นแบตเตอรี่ลิเธียม
อืม ข้อดียังไงเจข้อดี
ที่ ข้อดีนี่ไงกำลังจะเปิดให้ดูค่ะ
อ่า มันเป็นยังไงอ่ะ
ข้อดีของลิเธียมคือเบาเบานะคะ
เบานะเอออันดับแรกเบา
แล้วก็ใช้แค่ก้อนเดียวค่ะ ใช้แค่ก้อนเดียว
อืมไม่ คือพูดง่ายๆเราไม่ต้องแบกน้ำหนักของแบต
ไม่ต้องต่อวงจรเหมือนแบตตะกั่วค่ะ เบาแล้วก็ไม่ต้องต่อวงจรเหมือนแบตตะกั่ว
อ๋อ อันนี้ นะครับ เพราะว่ามีคนถามเยอะว่ามันเป็นยังไงมันแตกต่างกันยังไง
มันเบาค่ะ มันเบาแล้วมันก็ใช้แค่ก้อนเดียวค่ะ
นะครับ นี่นะครับลิเธียมมาแล้วนะครับสำหรับท่านที่อยากได้นะ
ลูกค้าถามว่าคุณสมบัติมันดีกว่ายังไงเบาชาร์จเร็ว
เบา เบาแล้วก็ชาร์จเร็วนะ
ใช่ค่ะ ตะกั่วต้องชาร์จที6 ชั่วโมง8 ชั่วโมงนะคะ แต่ตัวนี้เขาชาร์จแค่
อืม
3-4 ชั่วโมงก็เต็มแล้วค่ะ
ครับผม
นี่ค่ะ นี่นะคะ
นี่นะครับ
ยิ่งถ้าลูกค้าใช้น้อยครึ่งชั่วโมงก็เต็มแล้ว
เออ
น้อยนี่คือแบบว่าอ่ะสมมติลูกค้าชาร์จเต็มไว้อยู่แล้ว
ครับ
แล้วไปแค่ปากซอยอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็กลับมาถ้าลูกค้าลองชาร์จดูนะคะ ไม่เกิน1 ชั่วโมงก็เต็มแล้วค่ะ เต็มไวมากนะคะ
อืมคือแป๊บเดียวเต็มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ และเนี่ยค่ะ คุณสมบัติข้อดีของลิเธียมนะคะ ก็คือนี่สามารถปลดกุญแจแบบนี้ค่ะพวกที่อยู่คอนโดอพาร์ตเมนต์อ้าวตัวนี้ไม่มีแบต
อืม
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปถ่ายตัวที่มีแบตกันนะคะ
อ๋อ ครับ
น่ะ
เดี๋ยวนะครับไปถ่ายตัวที่มีแบต
เดี๋ยวหนูเอาตัวมีแบตมาตรงนี้ก็ได้ค่ะ สวัสดีครับ
อ๋อ
เดี๋ยวขี่ให้ดูนะคะ ตัวลิเธียมเอ๊ะตัวนี้ก็ไม่มีแบตแน่เลย
อ๋ออันนี้เดี๋ยวเจน
<laughs> ไม่มีแบต
อ๋อเหรอ
<laughs> ด้านนี้ค่ะถ้า
เดี๋ยว